นะครับ คุณครูสวัสดีครับ ผมชื่อนุนิวครับ คุณครูครับคุณครูแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมครับว่า ชื่ออะไรกันบ้างนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับมาถึงผมไม่ใช่ เดี๋ยวระหว่างครูแนะนำตัวจะรบกวนนะครับทีมงานนะครับใส่เสื้อนะครับเรียนให้น้องนิดนึงนะครับสำหรับการเรียนการทำเวิร์กช็อปนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับใส่เสื้อเดียมนะครับคุณครู ครับคุณครูชื่อ ครูแพรวนะครับ จากที่ไหนครับเนี่ย
ค่ะพวกเราก็มาจาก Something Art นะคะจากเพจ Something Art BKK ค่ะ ซึ่งเราก็เป็นแบรนด์ เวิร์กช็อปของ Something Art นะคะวันนี้ก็ขอให้อีกรอบนะคะคือผู้ครูแพรค่ะตอนนี้ก็เป็น illustrator แล้วก็ดีไซเนอร์ค่ะ
บอกชื่อเมนูไหม โยเกิร์ตมัน ใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ค่ะก็ครูกระแตนะคะเป็นศิลปินอิสระหรือว่าเป็นศิลปิน
ไว้ของดีมีประโยชน์ ทอดคนค่ะ
ทั้งสองท่านครับระหว่างน้องนิวนะครับเตรียมความพร้อมอยู่เล่าให้ฟังได้ครับว่าวันนี้เราจะทำเวิร์กช็อปอะไร
ผัดนั่งบ้างไหม
ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็ได้เกียรติจากทาง US Thailand ค่ะที่จะมาช่วยทุกคนนะคะในการรังสรรค์และก็สร้างสรรค์ที่สวยๆค่ะที่ว่าคุณจินตนาการเลยนะคะว่าอยากจะไปที่ไหนของคุณนุนิวค่ะ ด้วยศิลปะ เรา
เราจะเห็นภาพตัวอย่างด้านหน้านะคะก็จะให้จินตนาการว่าอยากจะเห็นเป็นนิวนะคะก็คือภาพนี้เลยของคุณกระแตของคุณแพรวค่ะจะพาทุกคนวางไปที่นั่นโดยการรังสรรค์ภาพศิลปะเป็นสิ่งที่ไทยนะคะ
ซึ่งวันนี้นะครับเรามีโจทย์ให้เราเลือกว่าจะไปภูเขาหรือจะไปทะเลนะครับสิ่งที่พนักงานสามารถเลือกได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่แฟนๆเลือกไปนะครับตรงใจกับที่น้องวาดหรือเปล่า
ถ่ายเพจ
นะครับ
แต่ถ้าใครนะคะยังไม่เคยใช้ศิลปินค่ะเราก็สามารถที่จะวาดตามเราได้นะคะโดยที่ต้นแบบของเราค่ะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงใน element ต่างๆได้ทั้งหมดเลยนะคะตามจินตนาการค่ะ
ครับผม เดี๋ยวผมไม่พร้อมไหมครับ
อย่างแรกเลยทุกคนจะมีผ้ากันเปื้อน
ทุกคนมีผ้ากันเปื้อนนะครับทุกคนสามารถที่จะส่งผ้ากันเปื้อนได้นะครับเนื่องจากวันนี้นะครับทำเวิร์กช็อปศิลปะ
เราตัวใหญ่ไม่เห็น
เลอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะส่งผ้ากันเปื้อนแบบนี้ได้นะครับ ตัวน่ารักเลย นี่ก็น่ารักอยู่แล้วนะครับ